สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงดีๆ นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางชีวิตในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีพิจิกกันค่ะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงธันวาคม ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันทีละส่วนอย่างละเอียด พร้อมกับให้กำลังใจ และชวนคุณผู้ฟังมาสำรวจตัวเองไปด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในแต่ละเรื่องราว อยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดวงดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้สร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ภาพรวมของดวงชะตาครึ่งปีหลัง มิถุนายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดวงชะตาของคุณจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และการค้นพบตัวเองค่ะ คุณจะได้เผชิญหน้ากับความจริงบางอย่าง ที่อาจทำให้ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่าทุกอุปสรรคจะนำมาซึ่งความเข้มแข็ง และการเติบโตที่คาดไม่ถึง ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะสำรวจความลึกซึ้งภายในจิตใจ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และใช้พลังที่ซ่อนอยู่ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขอให้คุณมั่นใจในสัญชาตญาณของตัวเอง และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
หนึ่ง ความรักและความสัมพันธ์ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหัวใจกันเลยนะคะ ชาวราศีพิจิก เรื่องความรักนี่เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน และมีผลต่อจิตใจเรามากๆเลยใช่ไหมคะ จะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่สำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังโสด มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้เจอคนที่ใช่ในช่วงเดือนสิงหาคมไปจนถึงตุลาคมค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญความท้าทายร่วมกัน การทำงานร่วมกัน หรือในสถานที่ที่มีความลึกลับน่าค้นหา คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ลึกลับ น่าค้นหา และสามารถเข้าใจในความรู้สึกที่ซับซ้อนของคุณได้ ลองเปิดใจให้กว้าง และมองหาคนที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกมั่นคง และลึกซึ้งในชีวิตคุณนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคนคุยอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่จริงจังมากขึ้น มีความผูกพันและเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ เขารู้สึกยังไงกับเรา ถ้าคุณกำลังสงสัยในความรู้สึกของใครบางคน ชาวราศีพิจิกคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ความรู้สึกของอีกฝ่ายจะแสดงออกถึงความลึกซึ้งและจริงใจค่ะ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณ และพร้อมที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมามากขึ้น คุณจะสัมผัสได้ถึงความจริงจัง และความปรารถนาดีที่เขามีให้ ลองสังเกตการกระทำและคำพูดของเขาให้ดีนะคะ และถ้าคุณรู้สึกดีกับเขาเช่นกัน ก็อย่าเก็บความรู้สึกไว้ ลองเปิดใจและสื่อสารออกไปอย่างตรงไปตรงมาค่ะ ความสัมพันธ์จะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว ช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณ จะต้องมีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงบางอย่างค่ะ หากคุณทั้งคู่สามารถเผชิญหน้ากับความจริง และพร้อมที่จะให้อภัยกัน ความสัมพันธ์จะแข็งแกร่งและก้าวหน้าไปอีกขั้น มีโอกาสที่จะพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม แต่ถ้าหากความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกัน หรือความไม่ชัดเจนที่สะสมมานาน ช่วงนี้อาจเป็นเวลาที่คุณจะต้องพิจารณาอย่างจริงจัง ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ บางครั้งการตัดสินใจเพื่อความสุขในระยะยาวก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ การตัดสินใจนี้ต้องมาจากความเข้าใจในตัวเอง และความต้องการที่แท้จริงค่ะ สอง การงานและอาชีพ เรื่องงานก็เป็นอีกส่วนสำคัญในชีวิตของเราใช่ไหมคะ มาดูกันว่า ชาวราศีพิจิกจะเจออะไรบ้างในครึ่งปีหลังนี้ ควรเปลี่ยนงานดีไหม ชาวราศีพิจิกที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนสิงหาคมและพฤศจิกายน ที่จะมีโอกาสดีๆ เข้ามาให้คุณได้พิจารณา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจนำไปสู่ตำแหน่งที่ท้าทายมากขึ้น รายได้ที่ดีขึ้น หรือบทบาทหน้าที่ที่ต้องใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาของคุณมากขึ้น แต่ก่อนตัดสินใจ อย่าลืมประเมินความพร้อมของตัวเอง ทั้งเรื่องทักษะ ประสบการณ์ และเป้าหมายในอาชีพอย่างรอบคอบนะคะ การเปลี่ยนงานอย่างมีสติจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะ มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งไหมสำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังคงทำงานที่เดิม มีโอกาสสูงมากที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้น ในช่วงเดือนกันยายน และธันวาคมค่ะ ความสามารถในการวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และความมุ่งมั่นของคุณจะโดดเด่น ผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถและศักยภาพของคุณ ขอให้คุณยังคงรักษามาตรฐานการทำงานที่ดี และแสดงออกถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องนะคะ อาชีพไหนเหมาะกับดวง ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสืบสวนสอบสวน การวิจัย การเงิน การแพทย์ หรือจิตวิทยา จะโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ รวมถึงอาชีพที่ต้องใช้ความลับ ความลึกซึ้ง และความสามารถในการเปลี่ยนแปลง เช่น นักสืบ นักวิจัย นักจิตวิทยา แพทย์ นักลงทุน หรือผู้ที่ทำงานในองค์กรลับ เพราะคุณมีพลังในการค้นหาความจริง และจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างยอดเยี่ยม
ลองสำรวจความชอบและความถนัดของคุณดูนะคะ ว่ามีส่วนไหนที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางเหล่านี้ได้บ้าง
สาม การเงินและโชคลาภ เรื่องเงินเงินทองทองเป็นสิ่งที่ทุกคนสนใจใช่ไหมคะ มาดูกันว่า ดวงการเงินของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงจะมีโชคเรื่องเงินเมื่อไหร่ ชาวราศีพิจิกคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เดือนกรกฎาคมและพฤศจิกายน จะเป็นช่วงที่การเงินของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนแบบไม่คาดฝัน หรือได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนที่คุณเคยทำไว้ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ จากการเสี่ยงโชค หรือจากการได้รับมรดกตกทอดค่ะ แต่ถึงจะมีโชคดีเข้ามา ก็อย่าลืมวางแผนการเงินให้รอบคอบ และไม่ประมาทนะคะ การบริหารจัดการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นค่ะ ลงทุนแล้วจะรุ่งหรือร่วง สำหรับการลงทุน ชาวราศีพิจิก ควรเน้นการลงทุนในระยะยาว ที่มีความเสี่ยงปานกลางถึงสูง แต่มีศักยภาพในการเติบโตสูงค่ะ เช่น การลงทุนในตลาดหุ้นที่มีความผันผวนสูง หรือการลงทุนในธุรกิจที่ต้องใช้ความเข้าใจลึกซึ้ง ช่วงเดือนตุลาคม อาจมีความผันผวนทางการเงินที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ก่อนการลงทุนทุกครั้ง ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ การตัดสินใจอย่างรอบคอบ จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวค่ะ เสี่ยงโชคได้ไหมช่วงนี้ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ ชาวราศีพิจิก มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ โดยเฉพาะจากสิ่งที่คุณได้วิเคราะห์ หรือจากการใช้สัญชาตญาณ แต่ไม่ควรทุ่มเงินมากเกินไป เพราะโชคลาภที่ได้มาจะอยู่ในระดับที่พอประมาณ หากคุณมีความรู้สึกที่ดี หรือมีตัวเลขที่ถูกโฉลก ลองเสี่ยงดูได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าให้การเสี่ยงโชคมาบั่นทอนวินัยทางการเงินของคุณนะคะ สี่ สุขภาพ สุขภาพที่ดีคือพื้นฐานของทุกสิ่งใช่ไหมคะ มาดูกันว่า ชาวราศีพิจิกควรระวังเรื่องอะไรบ้าง ช่วงนี้ควรระวังเรื่องอะไรเกี่ยวกับร่างกาย ชาวราศีพิจิกคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ คุณควรระวังเรื่องเกี่ยวกับ ระบบขับถ่าย ระบบสืบพันธุ์ และระบบภูมิคุ้มกันเป็นพิเศษค่ะ อาจจะมีอาการอ่อนเพลีย หรือมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องได้ง่าย ควรดูแลเรื่องการรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ พักผ่อนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงความเครียดสะสม นอกจากนี้ ระวังเรื่องการติดเชื้อหรืออาการอักเสบที่อาจเกิดขึ้นง่ายค่ะ มีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือไม่ โดยภาพรวมแล้ว ดวงสุขภาพของคุณจะค่อนข้างแข็งแรงค่ะ แต่ก็ไม่ควรประมาท มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเล็กน้อย จากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หากรู้สึกไม่สบาย ควรรีบปรึกษาแพทย์และดูแลตัวเองให้ดีนะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของคุณแข็งแรงขึ้นค่ะ ห้า ครอบครัวและลูกหลาน ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเราใช่ไหมคะ บุตรหลานจะเป็นอย่างไรในอนาคต สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีบุตรหลาน ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ บุตรหลานของคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความมุ่งมั่น ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการค้นหาความจริงค่ะ พวกเขาจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และแสดงออกถึงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะสนับสนุนและส่งเสริมพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาสนใจ อนาคตของพวกเขาจะสดใสและเต็มไปด้วยโอกาสที่ดี หากได้รับการส่งเสริมอย่างถูกทางค่ะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้นไหม ความสัมพันธ์ในครอบครัวของชาวราศีพิจิกจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความเข้าใจและการสื่อสารที่ลึกซึ้งขึ้น หากมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดกันมาก่อน ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ดีที่จะปรับความเข้าใจและให้อภัยกัน ลองใช้เวลาคุณภาพกับคนในครอบครัวมากขึ้น เช่น การรับประทานอาหารร่วมกัน การท่องเที่ยว หรือการทำกิจกรรมยามว่างด้วยกัน จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ห้า ครอบครัวและลูกหลาน ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเราใช่ไหมคะ บุตรหลานจะเป็นอย่างไรในอนาคต สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีบุตรหลาน ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ บุตรหลานของคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความมุ่งมั่น ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการค้นหาความจริงค่ะ พวกเขาจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และแสดงออกถึงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะสนับสนุนและส่งเสริมพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาสนใจ อนาคตของพวกเขาจะสดใสและเต็มไปด้วยโอกาสที่ดี หากได้รับการส่งเสริมอย่างถูกทางค่ะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้นไหม ความสัมพันธ์ในครอบครัวของชาวราศีพิจิกจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความเข้าใจและการสื่อสารที่ลึกซึ้งขึ้น หากมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดกันมาก่อน ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ดีที่จะปรับความเข้าใจและให้อภัยกัน ลองใช้เวลาคุณภาพกับคนในครอบครัวมากขึ้น เช่น การรับประทานอาหารร่วมกัน การท่องเที่ยว หรือการทำกิจกรรมยามว่างด้วยกัน จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ หก การเรียนและสอบแข่งขัน สำหรับน้องๆ หรือใครที่กำลังเตรียมตัวสอบแข่งขัน มาดูกันว่าดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง จะสอบผ่านไหม ชาวราศีพิจิกที่กำลังเตรียมตัวสอบแข่งขัน ช่วงครึ่งปีหลังนี้ มีเกณฑ์ที่จะสอบผ่านสูงมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณมีความตั้งใจและเตรียมตัวมาอย่างดี ความพยายามของคุณจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ขอให้คุณมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง และทุ่มเทให้เต็มที่นะคะ เดือนสิงหาคมและพฤศจิกายน จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงด้านการเรียนโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ สาขาที่เลือกเหมาะกับเราหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังลังเลในสาขาที่เลือกเรียน หรือกำลังมองหาสาขาใหม่ๆ ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทบทวนตัวเอง และหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สาขาที่เกี่ยวข้องกับ วิทยาศาสตร์ การวิจัย จิตวิทยา การแพทย์ หรืออาชญาวิทยา จะเหมาะกับชาวราศีพิจิกเป็นพิเศษ ลองปรึกษาผู้รู้หรือทดลองทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อค้นหาสิ่งที่คุณชอบและถนัดจริงๆนะคะ การเลือกสาขาที่ใช่จะทำให้คุณมีความสุขกับการเรียนรู้ และประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ
เจ็ด การย้ายถิ่นฐาน เดินทาง เหมาะจะย้ายบ้าน ย้ายประเทศหรือไม่ ชาวราศีพิจิกที่กำลังวางแผนย้ายถิ่นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายบ้านหรือย้ายประเทศ ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนกรกฎาคม ตุลาคม และธันวาคม การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ และความก้าวหน้าในชีวิตของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น การย้ายถิ่นฐานในช่วงนี้จะราบรื่นและเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ เดินทางช่วงนี้ดีไหม มีสิ่งใดควรระวัง การเดินทางในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อพักผ่อนหรือเพื่อธุรกิจ จะนำมาซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆ และการเรียนรู้ แต่สิ่งที่ควรระวังคือ เรื่องของสุขภาพและการเจ็บป่วยเล็กน้อยจากการเดินทาง ควรเตรียมยาสามัญประจำบ้านติดตัวไว้เสมอ และระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยที่อาจเกิดขึ้นได้จากการเดินทางไกลนะคะ การเตรียมพร้อมที่ดีจะช่วยให้การเดินทางของคุณราบรื่นค่ะ แปด ฤกษ์ยามมงคล มาดูฤกษ์ยามดีๆสำหรับชาวราศีพิจิกกันนะคะ วันดีสำหรับงานแต่ง ย้ายบ้าน ขึ้นบ้านใหม่เป็นต้น สำหรับชาวราศีพิจิกที่กำลังมองหาวันดีๆสำหรับงานมงคลต่างๆ เช่น งานแต่งงาน การย้ายบ้าน การขึ้นบ้านใหม่ หรือการจัดพิธีสำคัญ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในครึ่งปีหลังนี้ คือเดือนกันยายน พฤศจิกายน และธันวาคมค่ะ โดยเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์จะเป็นวันที่มีพลังงานดีเป็นพิเศษ ลองเลือกวันและเวลาที่เหมาะสมกับคุณและครอบครัวนะคะ
เวลาไหนดีสำหรับการเปิดกิจการ หากคุณมี plan จะเปิดกิจการ หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ช่วงเวลาที่เหมาะสม คือช่วงเช้าของวันจันทร์ หรือวันพฤหัสบดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างเวลา ศูนย์เก้า ถึง สิบเอ็ด นาฬิกา ในช่วงเดือนตุลาคม และพฤศจิกายน จะเป็นช่วงที่ดวงด้านธุรกิจของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ การเริ่มต้นกิจการในช่วงนี้จะส่งผลให้ธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จค่ะ เก้า กรรมเก่า ชาติภพ เสริมดวง มาถึงส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงเรื่องของการเสริมดวงและเรื่องของกรรมกันนะคะ มีเจ้ากรรมนายเวรมาหรือไม่ ชาวราศีพิจิกคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ โดยรวมแล้วคุณจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเจ้ากรรมนายเวรมาทวงคืนเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไม่ควรประมาท หากเคยติดค้างใครไว้ในอดีต หรือเคยทำผิดพลาดกับใครโดยไม่ตั้งใจ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องกลับมาสะสานเรื่องราวเหล่านั้นได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของการเรียนรู้และให้อภัยกัน มากกว่าการทวงคืนที่รุนแรงค่ะ การทำบุญและการขออโหสิกรรมอยู่เสมอ จะช่วยให้จิตใจสงบและเบาบางได้มากค่ะ เสริมดวงด้วยวิธีไหนดี เช่น ทำบุญ สวดมนต์ หรือวัตถุมงคล สำหรับการเสริมดวงเพื่อให้ชีวิตของคุณราบรื่น และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครึ่งปีหลังนี้ ชาวราศีพิจิก ควรเน้นการทำบุญด้วยการบริจาคเกี่ยวกับสาธารณสุข หรือการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนอย่างลับๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือด การบริจาคอวัยวะ การช่วยเหลือผู้ป่วย หรือการสนับสนุนโครงการที่ไม่เปิดเผยชื่อ จะช่วยเสริมบุญบารมี และเปิดทางให้ชีวิตของคุณดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การสวดมนต์ นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจสงบ มีสติ และเสริมสร้างพลังบวกให้กับตัวคุณค่ะ บทสวดที่แนะนำคือ บทพาหุง มหาการุณิโก หรือบทสวดมนต์บูชาพระราหู เพื่อเสริมสิริมงคล และคุ้มครองจากสิ่งไม่ดี ในส่วนของวัตถุมงคล หากคุณต้องการเสริมดวงเฉพาะทาง ลองพกพา หินนำโชคสีดำ หรือสีแดงเข้ม เช่น นิล ออบซิเดียน หรือโกเมน จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ อำนาจ และความมั่นคงในชีวิตค่ะ หรือจะเลือกเครื่องรางที่ช่วยเสริมในเรื่องของความรัก เช่น หินแบล็กทัวมาลีน เพื่อดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ หวังว่าการทำนายดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีพิจิกนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ดวงชะตาเป็นเพียงแนวทาง แต่การกระทำของเราต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคต ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ ตั้งใจทำความดี และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะผ่านทุกอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของช่องดวงดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ